072Striker
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับนายนุ้ย072นะครับ เน็ตไม่เป็นไร
โอ้ โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณนุ้ยครับ ในวันนี้นะครับ
ครับ
เราจะมาเล่น Minecraft นะครับ แบบนี้นะครับผมมีน้องคนหนึ่งเขาส่งมาให้ผมนะครับ เป็นน้องน่าจะอายุมา14นะครับผมสร้างแบบนี้นะครับ แบบนี้มีชื่อว่าเฮียนโฮเทลนะครับ
เฮียน
แบบว่าโรงแรมเฮียนนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องกดปุ่มเพื่อ test ว่าได้ยินเสียงหรือไม่หรือเปล่านะครับ กดสิครับคุณนุ้ย
อ๋อครับผม ม่อนได้ยินเสียงว่าอะไร
แห่
ของผมอะ
ก็แห่ ก็แห่ปกติ
เฮ้ยผม
โอเคครับโอเคตลอดการตั้งค่าเกมนะครับผมใส่ซอฟต์แพ็กด้วยเล่นโหมดผจญภัยและปรับแสงสว่างให้ลดลงนะครับ
โอเคเราเลือกเข้าดีกว่า
ไม่ครับเราปรับ 80 นะครับ ไม่งั้นตอนตัดต่อแม่งภาพมืดนะครับทุกคนครับ
ของผมปรับ100ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจอมันมืดเกินไปผมเชื่อว่ามันต้องมีอุบัติเหตุแน่ๆ
ใช่เหรอ เดี๋ยวมันมืดเกินไปเนาะ
คุณม่อนฟังผมนะครับไม่ครับมีอะไรน่ากลัวไม่มี
ครับผม เนาะใช่ครับมันเข้ามีเลยน่ากลัวมันไม่มีครับผม
เพอเจอร์เล่นเกมเยอะมากไป
นะ นั่นแหละครับไปนี่ไง The Hian Hotel Story Map
ตอนแรกคุณม่อนอ่านว่าอะไรนะครับ
แบบนี้สร้างโดยเฮียนโฮเทลครับดูเองแล้วกันนะ
เอาแบบนี้สร้างเองเอา
นี่ไงเนี่ยสร้างโดยโดซ่าดูรายละเอียดครับผมนี่
อ๋อ ใช่ไหมครับ
บอสคุง
มีการเปิดช่องด้วย
นิบุรุคุง มีอโลนเห็นไหมโอ้โหไปครับกด
เดี๋ยว ปกติเจ้าของแมปเขาต้องลงมาท้ายๆไม่ใช่เหรอแล้วนี่มาให้เครดิตขึ้นก่อนเลย
ทำไมก็เขาจะเป็นอย่างนี้ทำไมอะครับน้องๆ
เฮ้ยมันดู unique ดีนะผมเล่นมาผมไม่เคยเจออะไรมันดูแบบแปลกๆดีครับเอามาเริ่มกันเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวผมอ่านไดอารี่ฟังก่อนไดอารี่นะครับคุณถูกฆาตกรโรคจิตจับตัวมาคุณต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ถ้าคุณอยากที่จะมีชีวิตรอดออกไปโปรดระวังกับดักตามห้องด้วยล่ะคุณหาไดอารี่เพราะมันช่วยคุณได้มี2หน้าถ้าหากคุณรอดมาได้แล้ว
ครับผม
ขอให้พบกับฉันที่ร้านกาแฟซอย78ถนน What the fuck เมืองไดอากอนขอให้โชคดีจากไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กอีกแล้วเหรอ ไอ้เจ๊กใช่มันชื่อเจ๊ก
ชื่อเจ๊กเลยเหรอ อ้าวแล้ว
อ่านดิโยนไปแล้วได้ปะ
ไหนโยนตรงไหนอะ
เอ้าถ้าเกิดโยนแล้วมันหายเลยวะเพื่อน
อ้าว
ว่ะ
มัน
ไม่เป็นไรหรอกนะไอ้
ไม่มาอยู่ในนี้มาอยู่อ๋อโยนใน
อ๋อ
hopper นี่ไงไอ้ใน hopper มีกุญแจ
นั่นแน่
โอ้โหง่าย
วางบนอดีไซน์ได้ดิอ่านดิเห็นปะดูหน้าสุดท้ายดิไอ้เจ๊ก
ๆครับผม อ๋อโอเคถ้าคุณรอดมาได้แล้วขอให้คุณกลับมาพบฉันที่ร้านกาแฟซอย78ถนน What the fuck เมืองไดอากร
จากเจ๊กไอ้เจ๊กอีกแล้วไดอารี่2ครับว่าไงฉันเจ๊กเองถ้าคุณเห็นหนังสือเล่มนี้มันช่วยคุณหนีออกจากที่ได้คุณต้องรีบหนีก่อนที่คุณจะกลายเป็นศพอีกรายฉันซ่อนกุญแจไว้ในโถขี้แล้วล่ะ
ฮะ
เอาละให้เดินไปที่ชั้นหนังสือจะมีแสงลอดออกมาจะให้พบกับประตูทางลับไปเพื่อนแบบนี้น่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าแนว Prison Break นะเว้ยเป็นแนวที่มึงถนัดไม่ใช่เหรอ
โอ้แหกคุกผมชอบเลยครับช่วงนี้กำลังทำซีรีส์นี่อยู่เลยว่าม่อนชวนมาก็เลยอัดเลยอัดได้เลย
โอ้โหจริงๆมันก็ไม่ได้แหกคุกขนาดนะครับเรียกว่าอุ้ยนี่ไงนี่ไงอันนี้เหมือนจะเป็นแหกบ้านผีสิงมากกว่านะครับ
แล้ววะ ว้าย
ว้าวน่ากลัวจังเลย
ว้ายยัง
เขาบอกว่ามาที่เนี่ยจะเห็นแสงสว่างนี่ไง
แล้วไหนอะนี่ไงแสงอยู่นี่อะเฮ้ยมัน
เอาละ อุ้ยว้าว
กดเลย
โห
โอ้โห my god
นี่มันอัจฉริยะ ไอ้หนูอย่าหอน
ว้ายไอ้บ้าน อะไรวะเนี่ย เอ้า ไม่คือผมต้องกลับมาใหม่อ่ะคุณเข้าใจปะ
แล้วไม่ดีมีหากูละ
เอ้าลืม
ไม่ดีมีแล้วโอ้คำถามดี
ดูให้กดให้
โอ้ตาย
แต่แมปเขาไม่ reset ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคหายครับหายกัน
โอ้
อ่ะแล้วเมื่อกี้คืออะไรเขาวงกตคือเราต้องแก้อ่ะไม่ได้แก้เดี๋ยวเราต้องหา
ครับ ไม่เราแค่ต้องหาทางครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเหยียบหินแตกคุณก็ตกไปลงไปตาย
อ๋อมีหินแตกด้วยเหรอดูยังไงหินแตกอ๋อนี่ไงเนี่ยโอเค
เมื่อกี้ผมเห็นหินแตกนี่ไงหินแตกดูดิเนี่ยเห็นป่ะถ้าเกิดคุณเหยียบหินแตกปุ๊บก็ตกไปตายเนี่ยอ้าวโจ้
อ๋อโอเค
ผมนี่เป็นอัจฉริยะจริงเลยเฮ้
โดดได้ไหมโอ้ยโดดได้
ไปด้วย
โอ้โหมีไอ้นี่ด้วยโอ้โหกับดัก
Prison Break Prison Break จริงด้วยว่ะ <laughs> ชุบ
ไหน ตัน
อะอะไรเขาแจกเบนซ์เหรอ
เขาแจกท้อง
แจกเบนซ์ด้วย
โอ้โหเอ้ยอะไรอะ
อันนี้ได้เป็นธนู
ไปละแล้ว
ไม่ใช่ธนูอ่ะเป็นยาวเพื่อน
มันเป็นท่านธนูและเคลือบยาหรือเปล่า ไอ้มอนไอ้เฮีย ดูคนเราทำตัวนะครับทุกคนโตไปอย่ามอนนะครับไม่งั้น
อันนี้คืออะไรปุ่มอ่ะผมเจอปุ่มด้วย
อ๋อนี่ผมเจอ
อ๋อแอนวิลหล่นทับ
ผมได้แล้วอะ
ได้แล้วครับไหนผมไปหาแป๊บ
ใช่ครับผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับมาเลยครับคุณม่อนครับมาเลยครับ
ได้ครับผม
โอ้ชิวๆบอกเลยชิวๆ
อันนี้คือ
มี หารักมีเดลี่
ไดอารี่3 อันนี้อ่านดิ
อ่ะ มันของหายไปไหนวะนี่ หากคุณมาถึงจุดนี้แล้วจะมีท่อระบายอากาศคุณมุดเข้าไปเมื่อคุณออกจากท่อระบายอากาศแล้วขอให้คุณเข้าไปในที่กระท่อมของฆาตกรในบ้านของมันจะมีกุญแจและน่าจะมีไดอารี่ที่สี่ของฉันนะแล้วมึงไปวางไดอารี่ในบ้านฆาตกรทำไม
ได้ครับ
สวัสดีโอ้ยตกใจไหมมึงคิดว่ากูตกใจเหรอโอ้โห
<laughs> ตกใจเปล่า <laughs> ตกใจอ่ะจี
เฉยๆว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรแน่ป่ะมันเดินเข้าไปดิมันไป
ไม่รู้อันนี้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวทำไมกูเห็นมึงจมดินวะมึงไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่ เราอยู่ในท่อระบายอากาศไงอันนี้มันใช้เป็นบล็อกมันใช้เป็นบล็อกนั่นบล็อกไอ้เขาเรียกนะบล็อกลึงตา
อ๋อ บล็อกเลืองลวงตาบล็อกเลืองตานะครับทุกคนบล็อกเลืองตานะครับศัพท์ใหม่ครับ
บล็อกลงตา โทษโทษ โทษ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 อุบัติเหตุอะเอ้ยปะกัวจ้าเอ้ยปะกัวไม่ถึงวะ
ดูเหมือนว่าขาฉันจะเจ็บข้างนึงนะแต่เจ็บแค่คนเดียวอ่ะ
ใครเจ็บอ่ะ
คุณไงครับเจ็บใจ
ลงมาเลยครับ อุ้ย
อ๋อ ม่อนข้างหลังก็มีทางข้างหน้าก็มี
โอเค ไปข้างหลังก่อนดีกว่าข้างหลังนี่น่าจะดูดีเพราะว่าข้างหน้าผมเป็นกระท่อมแสนพิเศษไปกลัวจะยิ้ม
ใช่ใช่ อ๋อฮะไปแล้วกลัวจะยิ้มยิ้มยังไงครับ
อีอีโอ้ยทางนี้รู้สึกว่าได้เป็นเราต้องหาอุปกรณ์สักอย่างหนึ่งอะจากกระท่อมแสนพิเศษเอามาเปิดประตูนี้แน่เลยนุ้ย
อะไร ม่อนครับคุณมันมีสเต็กอยู่อะทำไมคุณไม่ให้ผมบ้าง
อะไรไม่มีสเต็ก
ฮะมึงไม่ได้หยิบไปเหรอเนื้อหมูนะ
กูไม่มี ไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบกูนึกว่ามึงหยิบอ่ะ
ฮะ กูนึกว่ามึงหยิบ
ก็เห็นมึงเปิดกล่องอ่ะโอ้โห
โอ้ตายละหลอน
กระท่อมฆาตกรไม่น่ามีเลยหรอกน่ากลัวหรอกเนาะก็แค่เกมสิ
แล้วก็ อ๋อผมโดนไอ้นี่
โอ้ ข้างในครับมีกุญแจกับไดอารี่4ครับไดอารี่ที่4อ่านจนเอากุญแจนี้เปิดประตูอีกฝั่งของห้องนะโอเค
โอเคง่ายๆ
ขอดูก่อนได้ไหมว่าที่นี่มีอะไรแบบมันต้องแบบ map เด็กเขาอุตส่าห์ทำมาแล้วก็ต้องสำรวจ map ให้เด็กเขาเว้ยจะมีแผงวงจรไฟฟ้าที่กำลังพังครับผม
เดี๋ยว ตอนนี้สรุปเราอยู่ที่ไหนผมยังงงอยู่เลยนะ
แล้วอยู่ที่กระท่อมฆาตกรเว้ย
ไม่ผมหมายถึงแบบเราอยู่ข้างใต้หรืออยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
น่าอยู่ข้างใต้อยู่ข้างล่างตอนนี้รู้สึกแบบเหมือนตอนแรกเราอยู่ถูกขังไว้ข้างบนใช่ไหมแล้วเราก็ลงมาก็เจอกระท่อมฆาตกร เออนี่ตรงนี้ตรงนี้
อะไรครับเปิดเลยครับเฮ้ย
ไปแล้วครับโอ้โห
ชิว
ไดอารี่5เพื่อนอ่านดิเอาถังน้ำไปด้วยมันต้องจะใช้
ได้เลยครับ คุณจะนำถังน้ำไปดับไฟในห้องเชือดซะแล้วคุณจะพบกับทางออกแล้วนะโอเคทางออก
ว้าวห้องเชือดเลยวะไป
เอาน้ำไปดับไฟในห้องเชือด
ได้เลยเพื่อน
ข้างบนเขียนว่า
อันนี้ห้องเชือดต้องหาคันโยกมาเพื่อเปิดประตูโหแล้วทางนี้คือแบบไม่ได้สีวิไลเลยนะให้ก้มเมาก้มเมาเห็นกูเป็นแหละก้มต่ำเหรอ
โอ้โห เอ้ย ชิวๆครับชิวๆเฮ้ยแต่มันติดสโลว์อะดิ
โอ้โห ใช่มันไม่ชิวเพราะมันติดสโลว์นี่แหละ
เฮ้ย
ก้มต่ำดิก้มต่ำดิ
อันนี้มีอะไรไหมอ่ะเหมือนไม่มีอ่ะม่อนตรงนี้ขึ้นมาแล้วไม่มีทางไปต่อ
อะไรเนี่ย อะไรแล้วนี่ไง
เท่านั้นแหละกูมีไหมเขาบอกเอาถังน้ำไปดับไฟอ่ะแล้วดับไฟนี่คือข้างล่างหรือเปล่าเดี๋ยวเห็นได้ยินเสียงไฟอยู่อ่ะ
เอ้ยข้างล่างข้างล่างหมด ไม่รู้สิไม่เขาบอกว่าเราต้องดับไฟแต่ว่าไฟอ่ะเราต้องหาคันโยกอย่างที่นี่ให้ได้ก่อนเว้ย
อันนี้ อ้าว
อ้าวเจอแล้ว
เจอแล้วเราก็กดแล้วแล้วไหนไฟ
โอเคงั้นไปเลย
อ๋อนู่นไฟนะปะนี่
ไม่เราต้องกลับไปห้องเดิมกลับไปห้องเดิม
เปิดแล้วห้องนี้ห้องนี้
เออกลับไปห้องเดิมกลับไปห้องเดิมนี่โอเคเราต้องเอาไปดับไฟเนี่ย
โอ้
เรียบร้อยดับมาแล้ว
ดับแล้ว มีทางเปล่า
ดับแล้วไงต่อ
นี่ไงมีทางนี่คุณไม่เล่นเกมแนวนี้เลยอ่ะโหผมนี่สุดยอดเลยว่ะไดอารี่ 6เมื่อคุณขี่รถไฟไปเรื่อยคุณจะไปถึงห้องขังที่2ฉันไม่เรื่องขอให้คุณช่วยปลดปล่อยชาวบ้านที่ถูกลักพาตัวมาให้หมดด้วยเอา
เออว่ะ แน่ ผมไม่ใช้สมองไดรี่ผมมีอะไร เออ ไปเลยไปปลดปล่อยชาวบ้านกัน
มันน่าจะซ้อน2ได้นะทุกคนรถรางเนี่ย
ไม่ได้อะรถรางมันน่าจะอัปเดตมาทีหลังนะซ้อนสองเนี่ยคิดว่า
น่า สนใจ
อนาคตมาแต่ดีแล้วที่ไม่ซ้อนสองไม่ได้
ทำไมครับ
ช้าวิ่งเร็วกันเลยนี่ไงปลดปล่อยชาวบ้านเร็ว
มีกี่มีกับบ้านอันนี้ก็มี
ว้าว โอ้แล้วก็เลมเกิดกูไม่ต้องปลดปล่อยมึงนะพวกมึงรอดกันแล้วล่ะ
เขามีเตียงอยู่แล้วอะเราจะปลดปล่อยทำไมในเมื่อเขามีเตียงอยู่ข้างในแล้วอะ
เขามีทั้งเตียงเขามีทั้งกอลอนกอเลมอะเขามีทุกอย่างแล้วอะ
เราจะปล่อยทำไม
ยกเว้นอาหารเรื่องอาหารก็มีแล้ว
เฮ้ยมีเรือ
มา ล่องเรือไปตามท่อคุณจะพบกับท่อน้ำขนาดใหญ่และคุณทำการดำน้ำเข้าประตูลับที่ฉันสร้างเอาไว้ไปเลยเพื่อน
โอเคครับล่องเรือแล้วประตูน้ำอยู่ไหนเอ่ยมืดจังเลยโอ้ยกล่อง
เออ เราต้องล่องเรือดำน้ำดำน้ำเขาบอกให้เราดำน้ำด้วย
มีกล่องมีไดอารี่ 8ไดอารี่ภายใต้น้ำจะมีแสงสว่างที่ช่วยคุณได้จงตามมันไป
อ่าน โอเคหุ้ยไอ้เพื่อนเราเจอชาวบ้านตรงนี้ด้วย
ไหนไหน
นี่นี่นี่มันก็แอบอยู่ตรงเนี้ย
ไหนวะ ไหนวะไหนมอนวะ
ว้าวช่างมันเถอะเพื่อนไปเถอะ
แล้วมันไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ
ไปเถอะไปเถอะช่างมันเถอะ
ไปเกมไวเกมไวเกมไว
โอเค
กดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่สัปดาห์หน้าคุณจะได้โชคดีมีชัย โชคดีรับชมวิดีโอให้สนุกนะ
เราต้องเล่นเกมไปครับเขาบอกว่าให้เราทำการนำแสงสว่างไปนะครับไปเจอกับประตูนี่ไงประตู
นี่โอ้โหชิวๆเลยครับ
โอ้ปลากลัวป่ะ
ไดรี่9มอนอ่านเลยครับ
ไหนครับผมไดอารี่9ครับคุณรอดไปตรงนี้ได้แล้วกำลังจะรอฆาตกรล่ะคุณต้องหาทางลงไปชั้นต่อไปให้ได้แน่ต้องปลากลัวไปฮะปลากลัวแน่ต้องสีเขียวแหละ
โอ้โหสีแดงไม่น่าไปได้แต่ขาหักแล้วก็โดดได้งง
ปึ๊บ ใช่ เอ้าไม่รู้อ่ะกระเพกกระเพกอ่ะ
กระเพกกระเพก
เอ๊ะกระเพกมาเราลงมาถึงชั้นนี้แล้วนี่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 นายต้องมุดน้ำไปวะเพราะว่าเราไม่มีทางไปอ่ะเอ้านี่ไง
มุดไม่ได้เลยดิ เอ้ย นี่อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะเขาบอกว่า
หมุนดาบให้สุด
หมุนดาบให้สุดอ๋อ เป็นวงจร
โอ้โหอัจฉริยะ
ได้ยิ่งกว่าพี่เต้โอเคมาละกลับมาห้องเดิมไดอารี่10คุณต้องเจอห้องอาหารเพื่อตามหาไดอารี่11
นี่ห้องอาหารอุ้ย
ไหนไดอารี่11
นี่เอาห้องอาหารหลายห้อง
ว่ามันน่าจะกวนเราแล้วล่ะ
โอ้โหแบบนี้ใครๆก็กลัวเอ้ยเจอเนื้อหมูเฮ้ยมัน
คุณไม่กินเค้กอ่ะ
เหมือนจะหยิบได้แต่มันก็หยิบไม่ได้เอาจะหยิบทีละอันนี่
นี่ไงไดอารี่ 11 เจอไดอารี่11แล้วไดอารี่11แล้วภายหลังรูปภาพจะมีประตูระหว่างทางอย่าลืมหยิบไฟแช็กไปด้วยนะถ้าคุณเห็นไฟแช็ก
แล้วไฟแช็กอยู่ไหนอะ
ไม่เจอ เขาบอกว่าถ้าเราเห็นไง
ไฟแช็ก
if ไง you know
โอ
ถ้าไม่เจอ้ก็ไม่เป็นไรแต่ if ถ้าเห็น
เขาเป็นการใส่ทางเลือกมานะครับผมว่าเห็นหรือไม่เห็นนะครับทุกคน
น่าจะง่ายขึ้นไงแต่เราไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
แล้วประเด็นคือ
อ่านใหม่ดิไดอารี่11ภาพหลังภายหลังรูปภาพจะมีประตูอยู่ก็คือหลังรูปภาพเว้ยต้องหารูปภาพ
สักที่อะสักที่อะนี่อะเจอแล้วนี่เจอฟินเนี่ยไฟช็อกช่วยไฟแช็ก
นี่ไงนี่ไง ไฟแช็ก
<laughs> ไฟช็อก
โอ้โหตึงโป๊ะปะข้างหน้าไม่น่าจะมีอะไรนะไม่น่ากลัวหรอกเนาะ
น่าจะมีอะไรให้เผาอ่ะ
แค่เกมสี่เหลี่ยม
มันไม่มีเสียงอะไรแบบโอ้โหอ้าวอ้าวกุ๊ก
เผา ไม่มีครับผมไม่มีครับอันนี้ก็แบบ Prison Break ไงครับบอกไปแล้วไม่ใช่แบบผีแบบ Prison Break ไป มาทางนี้อุ้ยมีอะไรอีกเนี่ย
กอง
TNT TNT
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวปุ๊
เดี๋ยว
เฮ้ยได้ที่ 12
ไดอารี่ 12จงนำระเบิดจุดที่ฉันทาสีแดงไว้นะและมาหาที่ร้านกาแฟล่ะ
ฮะ
ตรงไหนที่กูว่าตรงนี้อันตรายว่ะเพื่อน
เดี๋ยวกู กดชิปไปให้ ว้า เอ้ยโดดได้ไหมไป
เอ้ยเป็นไงโอ้ตรงนี้มีกระดูกด้วย
เขียนว่ากูว่ายังไงก็ต้องลงไปอ่ะมอนจริงๆแล้วมันจะมีทางไหนไปต่อล่ะ
ไม่มีกระดูกมีแค่กระดูก ใช่เหรอ เขาบอกว่าให้วางที่แค่เลดวูเว้ยเราต้องลงไปจริงด้วย
เพราะว่าที่เราเจอมาก็โอ้ไปก็ไป
ลงไปนี่ไงสีแดง
อยู่ข้างบนอะ
เดี๋ยววางนี้ วางนี่แหละ
อย่างเงี้ยเลยเหรอเอาจริงดิ
อย่างนี้แหละเชื่อผมเชื่อผม โอ้โห ชิบหาย
<laughs> ไม่ตาย โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ้าว
ว่าเพื่อนเราน่าจะหนีออกมาได้แล้วล่ะนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงทางไปต่อทางไปต่อเนี่ยเขาบอกให้เราไปเจอที่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟโอเคครับข้างหน้ามีอะไรสถานีรถไฟไหมเนี่ย
ร้านกาแฟอยู่ข้างหน้า นี่
ทางเดิน
เอา ทางเดี๋ยวกูสึกไปเดินทางอื่น
อันนี้มันทางรถยนต์แล้วกันนะ
ไปครับวิ่งไปเลยครับผม
คือมันติดสโลว์ผมรับไม่ได้ผมยังขาหักอยู่เลย
คือ
น่าจะมีแบนเนต
เข้ามาแล้วครับเราเข้ามาแล้ว
ไหนเอ่ย
นี่ฮะโยกคันโยกฝั่งขวาเจ้าสิ
โยกเลยครับ
จบแล้ว0 ทับ 10ให้เท่าไหร่ครับแบบนี้
ฮะจบแล้วเหรอ
ใช่จบแล้วมีข้อติชมอะไรก็บอกกันได้นะครับอยากให้มีภาค2บอกได้นะเป็นไงเพื่อนรู้สึกไงแบบนี้บ้าง
พวก น่ารักดี
ก็น่ารักดี
น่ารักดีจนน้อยมันก็ยังนี่เจอแล้วโอ้โหอ๋อเราอยู่บนหอคอยแล้วก็ลงมาเรื่อยๆโอ้
เนาะ ก็
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมแบบนี้ก็จบมาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถือว่าเต็ม10เท่าไหร่ผมว่าผมให้ประมาณสัก6แล้วกันเนาะมันยังไม่
เฮ้ยให้6 เองเหรอวะ
ถึงใจอ่ะ มันยังไม่ถึงใจอ่ะมันยังแบบมันมากกว่านี้ได้อ่ะมันไปมากกว่านี้ได้
ผมให้7ครับ
เพราะในเรื่องมันยังงงๆมันยังแบบอะไรนิดนึงอะนะ
มันเป็นไดอารี่แล้วไดอารี่เราไปอยู่ในบ้านฆาตกรได้ไงก็ไม่รู้ยังงงๆอยู่เลยว่าออกมาได้ยังไงแล้วระเบิดมาแล้วมีถนนอยู่ข้างนอกแล้วอะไรอย่างงี้แต่ก็คือ
นั่นแหละ มันเลยดูงงๆแต่ว่ามันก็ก็ได้อยู่แล้วก็ถือว่าได้อยู่เล่นเล่นแบบหนุกๆได้อยู่
เล่นกับเพื่อนได้เล่นกับเพื่อนแบบเอ้ยมึงอะไรวะช่วยกันอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน
ป่ะโอเคครับก็คลิปนี้จบมาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับป้านุ้ยลาก่อย
ครับผมขอบคุณมากครับทุกคน กูยังงงๆอยู่เลยนะเอาจริง
แค่นี้แหละ กูก็งง